สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะสิ่งที่ผมรอคอยมานานมาก ก็ได้มาถึงแล้วนะฮะเป็น item ชิ้นหนึ่งที่ผมบอกเลยว่า ผมเนี่ยชอบมากตั้งแต่ตอนเด็กๆ คือชอบมากตอนเด็กๆผมเคยมีผมได้ใช้มันอยู่ประมาณ 2 เดือนครับผมว่าด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับอ่ะพูดง่ายๆอ่ะมันคือรองเท้าตีนผมใหญ่เร็วมากตอนนั้นก็เลยได้ใช้แค่ 2 เดือน และผมโตขึ้นมาด้วยความรู้สึกว่ายังเล่นไม่คุ้มเลยวันนี้ครับผมหลังจากตามหามานานมากนะฮะก็ได้ไปเจอใน eBay สั่งมันที่เรียบร้อยรอมาเป็นเดือนตอนนี้มาแล้วเราไป unpack เลยดีกว่ามาแล้วนะครับนี่โอ้โหมาเป็น eBay นะฮะไปเราไปแกะกันเลยดีกว่า มีการกระแทกมาให้ด้วยนะฮะเอาละฮะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆแกะมันออกมานะฮะ เอาแล้วนะครับ มาแล้ว ดีใจมาก มาแล้ว นี่เลย Heelys นั่นเอง มาแล้วเนี่ยฮะรองเท้าสเก็ตนะครับผม โอ้โห ตอนเด็กๆผมบอกเลยว่าผมได้เล่นนะแล้วผมชอบมาก แต่ว่าตอนนั้นอ่ะมันมีเหตุการณ์ที่บอกว่าเด็กเล่นรองเท้าสเก็ตแล้วไปชนของในห้างหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาเลยไม่ให้เล่นกัน แต่วันนี้นะครับผมโตแล้ว ผมเลือกเองได้ ผมมีสิทธิ์ถูกต้อง human rights นะฮะ ผมต้องซื้อได้ใช้ได้ และวันนี้นะฮะเราจะไปลองกันนะครับรองเท้าสเก็ตนะฮะคู่นี้ของ Heelys เลย เอาละฮะแล้วตอนนี้นะฮะเราจะมาประกอบล้อกันนะครับ ต้องใช้ที่นี่งัดนะฮะ งัดออกมา เรียบร้อยนะครับส่วนล้อนะครับเขาบอกว่าข้างในเนี่ยทำมาจากลูกกระสุนนะครับ ก็คือแบบมันจะลื่นมากไหลลื่นไหลลื่นเลย การประกอบคือง่ายมากครับผมแค่ยัดมันลงไปนะฮะให้มันมีเสียงแก๊ก นี่โอ้เวลาเล่นนะครับก็คือแค่ยกขานะครับมันจะไปอย่างนี้แล้วก็ยกขามันก็จะไปเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะผูกเชือกอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะออกไปลองกันนะฮะเอานะฮะมาแล้วนะครับนี่ผมจะวิ่งให้ดูมันต้องทำอย่างนี้นี่ ครับแล้วสำหรับ task แรกนะครับผมจะเอาเสื้อไปซักนะฮะที่ร้านซักรีดใกล้ๆนะฮะเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะไปได้เร็วแค่ไหนจะสไลด์ได้ลื่นไหลแค่ไหนนะฮะตอนนี้เป็นเวลาที่ดีนะครับไม่ค่อยมีคนนะครับไม่อายมากนะฮะเราจะไปด้วยกันขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ช่วยสนับสนุนการเล่นรองเท้าสเก็ตของผมนะฮะ โอ้สบายมากอ่ะร้านซักรีดปิดนะครับไม่เป็นไรครับถือว่ามาลองของนะฮะซึ่งก็คือผมบอกเลยว่าวิ่งได้ดีมากลื่นไหลมากสนุกมากครับผมมีความสุขมากๆเลยคือวันนี้ผมก็ยังไม่ได้สระนะฮะยังไม่ได้เป่านะฮะไม่เป็นไรครับวันนี้เรามีความสุขแล้วเราพอฮะนี่นะฮะเอามา test run นะครับ โอ้โหสบายมากฮะนี่ถึงเวลาเรียนรู้นะครับผมเรียนรู้ว่าแต่ละท่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับนี่คือทุกคนให้ความสนใจมากนะฮะ นี่ โอ้ยจอย มันหยุดได้ ตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มนะครับ เราจะออกไป test run กันดูซิว่ามันจะวิ่งหรือมันจะทำอะไรได้มากแค่ไหนนะฮะ ไปดูกันเลยดีกว่า ตอนนี้อยู่ข้างนอกนะครับ คือตอนนี้อยู่กับกลุ่มเพื่อนนะครับ ซึ่งเราเดินธรรมดาไม่เอา เราต้องสเก็ตไปนะฮะ สนุก เกือบไปแล้ว นี่ฮะ รวดเร็วมากฮะ เอาลองกลับไปดูเพื่อนก่อนว่าอยู่ตรงไหน <laughs> เอานะฮะคือตอนนี้ฮะเราไม่ต้องเดินกันแล้วนะครับเพราะว่ามีเพื่อนผมช่วยลากนะฮะมันมากเฮ้ยโดนเริ่มเมื่อยแล้วดีวิ่งต่อไปนะเพื่อนผอมเราก็สบายนะฮะถือว่าเป็น item ที่เรียกได้ว่า benefit กับคนทุกฝ่ายจริงๆนะฮะมาครับเราจะมาดูกันนะฮะว่าจักรยานกับรองเท้าสเก็ตอันไหนจะไปเร็วกว่ากัน ดู กดจักรยานแล้วกดจักรยานแล้วเดี๋ยวดูครับผมว่ารองเท้าสเก็ตจะไปได้เร็วเท่ากับการปั่นจักรยานหรือเปล่านะฮะ เอานะครับนี่จักรยานนะครับนี่รองเท้าสเก็ตนะฮะพร้อมนะครับเราจะเริ่มนะฮะ ผลสรุปนะครับไม่ทันครับผมเหนื่อยมากเลยตอนนี้
กลับบ้านก่อนนะฮะ
ไปเราจะตามให้ทันเราตามให้ทันเราตามให้ทันแซงแล้วแซงแล้วแซงแล้วบ๊ายบายนี่ เอาละครับผลคือแพ้ก็ประมาณนี้นะครับกับการได้รองเท้าสเก็ตมาเล่นหนึ่งคู่นะครับก็บอกเลยว่าย้อนวัยเด็กมากมีความสุขมากๆจริงๆฮะสนุกมากขอโทษด้วยนะคลิปนี้ไม่ค่อยมีสาระอะไรเท่าไหร่แต่ว่าแค่อยากแบบมาบอกว่าเนี่ยนะเป็นแบบ goal ของเราแบบครั้งหนึ่งในชีวิตเราแบบเคยเล่นสิ่งนี้แล้วเราอยากเล่นก็ไม่มีอะไรนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะไร้สาระไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าอยากมาแชร์เฉยๆว่าเนี่ยนะมันเคยแบบเป็นความฝันของเราตอนเด็กนะฮะได้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกดีมากๆจริงๆครับสำหรับคลิปต่อไปครับผมจะเป็นอะไรนะจะไปไหนจะทำอะไรเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยติดตามต่อไปนะครับเราเจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน <laughs> บ๊ายบายครับ